อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ เอาทีมงานช่างดิวมาฮอดแล้ว นี่
มันเหม็นอีเกียด้วยเหม็นอีกีตัว
เป็นไงลูกพี่ เป็นแต่ฝนตกปะครับช่าง
มึงเป็น บัดนี้บักกี้เป็นเห็นผู้ใด
โอ้ยกนั่งเรียน
อย่ารวดเห็นไหม
ใจรวดมาโอ้
ไปไปเลยวะ
ไอ้ว่าได้
ไปถึงบ่
อากาศเป็นตาฝนตกครับ บินมารอบหนึ่งแล้ว
ยิ้มของนี่เนาะยิ้มตัดไหม ที่ในกองยิ้มผู้แม่น
เกี่ยวไปเสือแมนเต๋เนี่ย
เริ่มดัง
มื้อนี้ช่างดิวนำทีมครับ งานแรกของปีมาพร้อมฝนได้บุ
มาบอก
วางไว้ข้างๆ ปิด
ไปพุ่น
ครับผม
พวกมันติดตั้ง
เออ บ่ย่านหยังครับเดี๋ยวนี้ย่านแต่ฝนมา ไปทางหมดเลย
ไปคู่กันนะคะ ก็แกสเตโรดต้องเอาอันนี้ออกมา แกสเตออกมา
โอ้ย
แม่
ยังแค่อยู่กัน
วันไหนลงวันเดียวข่อยลง
เดียว คือยังคุ้นๆเนี่ยจังซี่
มาเบิ่ง
เดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งลูกพี่สิว่ากันนะ
เทศบาลตำบลคำเหลือแก้วกลุ่มคำเหลือแก้วก้าวหน้าโปร่งใสมีความรู้คู่คุณธรรมนำชุมชนเป็นสุขทุกหมู่บ้านเลือกนายพิบูลคำแหงผลอดีตนายกสิงห์เป็นนายกเทศมนตรีตำบลคำเหลือแก้วและเลือกสมาชิกสภาเทศบาลเขต2ซึ่งประกอบ
แล้วล่ะ
พูดแรกครับในท้องเราจะออกมีหน้าเอ้ยมิถุนายนนะครับ
มันแม่ตัดสินใจบ่เรียนคือโตเลย ตอนนี้เลยสิมีเงินมีคำแล้วแม่ก็สิขายให้ไว้ให้มันมีเงินสะสมไว้ได้หลายแล้ว
<laughs> เรียนคำเมนตั้งโอ้มันจบยากอยู่ครับเรียน
มันเรียนวิศวะคอมแม่นาย วิศวะคอมพิวเตอร์ แม่บอกอยู่อันฟุกตัวมีหมู่บ่บอกหมู่หาเสียงช่วยแม่นำเด้อ ลงเฟซหาเสียงช่วยแม่นำแม่บอกอยู่ นี่เด้อ บ่ฟังปากไผ
อ่า ระบบตีนยำจะลูกเบี้ยห้องละสี่ตัว เออเอาซื้อไว้
ถ้าก็บ่เอาอัน เธอ ก็บ่ตั้งแล้วก็หันกล้องไว้พี่ เอาขาตั้งเอา
เดี๋ยวไปใช้รถมันนี่สิยกเอาลูกไปพลิกลง
ถอยที่หน้ารถไถครับติดอยู่ไม่ใช่ผมอยู่
รถไถแม่นี่มันรถ แบบพาไป
รถพาไป รถคันไหนว่าพาไปเดี๋ยวนี้ <laughs> รถพาไป
รถไถอยู่ในไหหน้าเราก็ตามคู่เขาอยู่เลย
ไปข้างๆกันนะ
มันจะจมข้างล่าง มันบ่แดงนะ เจ้าตับ
โอ้ย
เบิดกินแล้ว
พี่บอกเพิ่นออกมาพี่ <laughs> น่ะสูตรเลขออกไปเพิ่นนั่น สูตรเลขออกไปจักหน่อยนะ อย่าไปโดดไปไง
นี่อะไรเขาเรียกสายดัน
ยกเลยไม่หันได้ละอยากแต่ว่าตักกินได้แล้ว ยกไปจะไม่เงี้ย ห้ามมาตก
พอแล้ว มาแต่งมาก็ได้ พ่อ พ่อเรียกกันมานำ
เอา แบบเส้นเลยว่ะ เอาไปได้ไปนี่ก็ได้ แกหางแกเป็นแห้ง
เมื่อครับจานอยู่ ยกตัววันนี้ โมเมนเฮือครับมีแต่ยางตายล้วนๆ ระวังโปรตีนกันเด้อ
ยังไปหนา ฮะ ยังไปหนาพอแล้ว นี่บ่ พอแล้ว
กะ โอ้หอน บ่เป็นหยัง เอา ถุงนอนที่ใช้ลูกพี่
อยู่ในรถที่หมองจ้องกลางอ่ะ
อันผู้สาวว่าแม่นหมอลำบ่แม่นเด้อครับวิธีปลาใสล้วนๆเลยนี่ โค้งทัดนี่จักเมตรลูกพี่ โค้งทัด4 เมตรครับนี่ เฮ้ยกูเอาน็อตมาเพียเด้ซื้อน็อตมาเพียอยู่ โอ้ผู้สาวขี่วนแถวลูกพี่ ขึ้นไปข้างเทิงเลยไปขึ้นไปข้างเทิงให้มันได้แขนทีเดียวเลย
คนดัง คนดังธรรมดา
เนี่ยครับเบิ่งอาจารย์เปียดเล่นกายกรรมครับ
เจ้ามันมาดัง
<laughs> เอาน็อตใส่แม่ลูกพี่มันกูบ่มั่นใจว่ะใส่จังซั่น
ข่อยก็น่าใส่ลาข่อยเจ้าไปลากตัวลงมาตาเขาด้วย
เสียใส่มาเห็นงานก็ใส่เสือแต่มีแต่บักใส่เสือนั่นนะ
น้าแต่ยังบางเรื่อง
โอ้ใส่เสียเทียนทองกุ๊บพ้นแล้วนะโอ้ คนละค่ายแล้วลูกพี่
ในทางนะ จะมีเต้าหายังหูเป็น
ได้ปะ
บ่ได้
ฮะ
มึงไปแห่เงินให้เจอแห่
โอ้ยหมอลำพะนาบ่แม่นครับบ่แม่นหมอลำครับปลาใสซื้อมาเติมใส่รวด
ตัวเส้นหลังเลย
นี่ครับจาก บริษัท AT ครับเพิ่น
ตัวเส้นหลังเลย
บริษัท AT เพิ่นว่าต้องโค้งครับ โค้งเวลาตู้ขึ้นปุ๊บ มันสิเข้ากับองศาของหูคนฟังครับ จากที่ติดตามเรามาครับ เฮ้ยสูตรจากบริษัท AT นี่
แม่ข่อยเขาบ่ได้ว่าสั่ง เดี๋ยว
แล้วขอเจรจากันเป็กเดี๋ยวนะ ให้มันเขาเดี๋ยวกันเฮ้ย
ขอได้กล้องเจ้าแล้ว
ได้แล้วอ๋อเดี๋ยวจัด บัดมือสิเขาง่ายเขาง่ายครับเด้ห้างมือบักอยู่คุ้มจน เหงื่อแตกหมดเด้
ปีนซ้ายปีนขวาอย่างนั้นเหรอ ตู้สร้างได้บุแล้ว
ตู้สร้างเดียวครับ
มันจะกล้าปีนนั่น
สร้างเดียวเป็นคนจอเองครับเนี่ย หน้าหลังคือกันล่ะ
ไปข้างหน้าเจ้า มันได้บ่
เอา ติดตามมันชิดหนาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ